สวัสดีค่ะ หมอมีเพิ่งกลับมาจากพามันหมี่ไปช้อปปิ้งมาโอ้ยเดินจนเหนื่อย แล้วก็แวะซื้อซูชูชิกิน หมอมีเป็นคนไม่ค่อยชอบกินซูชิอยู่แล้วไง หิวข้าวค่ะ กลับมาถึง นี่เลย ไม่ได้ พิธีทำอะไรไม่ได้ใส่ก่อนละ เอาแค่นี้ก่อนหิวจัด นะคะ ยากิโซบะค่ะ ยากิโซบะเห็นไหม ตอนนี้รอให้ผักสุกค่ะ วันนี้ใส่ผัก อ่า ผักกวางตุ้งนะ ซื้อผักกวางตุ้งมาสองกำใหญ่ๆ มามิชอบกินผักค่ะ เส้นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้มามิผัดใส่หมูสับนะคะ วิธีการทำอ่ะ ไม่ทันแล้วค่ะหิว มันหมี่ก็หิว เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเอาพริกป่นโรยให้เด็กๆนะคะ โรยพริกป่นค่ะ เพราะว่าไม่ชอบทานอะไรจืดๆนะคะ ก็เลยโรยพริกป่นลงไป นี่ รอให้เส้นให้ผักสุก เครื่องปรุงก็มีผงปรุงรสไก่ชูรส หมูสับนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดยากิโซบะ สูตรมามิ เอาพริกป่นโรยลงไปด้วยค่ะ คลุกไปเลย อยากเปรี้ยวก็บีบมะนาวใส่ค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วเห็นไหม ใส่ผักเยอะๆ มา เดี๋ยวจะทำให้ดู เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ โอ้โห